เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูล อ่าจากเดิมที่เราเคยเรียนตอนป สอง เนี่ย เราอาจจะเรียนในเรื่องของตรงนี้ใช่ไหมคะนี่นักเรียนก็จะเห็นว่าถ้าเขามีข้อมูลตรงนี้มาให้เราแล้วเขาก็ให้เราตอบคำถามใช่ไหม อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นใบบัวเนี่ยบันทึกจำนวนนมกล่องที่ดื่มในห้าวัน ซึ่งก็จะมีข้อมูลดังนี้ นี่นักเรียนก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจำนวนนมกล่องที่ใบบัวดื่มในห้าวัน อ่าแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะกำหนดมาบอกว่านมเนี่ยนี่รูปกล่องนมหนึ่งกล่องตรงนี้นะ จะแทนด้วยจำนวนนมอ่ะ สองกล่องใช่ไหมคะ เอ๊นักเรียนลองตอบคุณครูได้ไหมคะว่าในวันจันทร์เนี่ยใบบัวเนี่ยดื่มนมเนี่ยทั้งหมดกี่กล่องคะ
สามกล่อง
อ่าสามกล่องจริงไหมนะ
สาม
เราอย่าลืมว่านี่รูปกล่องนมหนึ่งกล่องตรงนี้แทนด้วยจำนวนนมสองกล่อง ดังนั้นนี่รูปหนึ่งรูปตรงนี้ก็จะแทนจำนวนนมสองกล่อง แต่ว่ามีทั้งหมดกี่รูปคะ มีทั้งหมดสามรูปใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า ตรงนี้สองกล่องบวกอีกสองกล่องก็จะเป็นสี่กล่อง แล้วก็บวกอีกสองกล่องตรงนี้ก็จะเป็น หกกล่องอ่าดังนั้นเนี่ยวันจันทร์ใบบัวก็จะดื่มนมหกกล่อง เอ๊แล้ววันอังคารล่ะนะใบบัวดื่มนมกี่กล่องคะ
สี่กล่อง
อ่าสี่กล่องเก่งมากค่ะ
สี่กล่อง
วันพุธล่ะ
สอง
สองกล่องเก่งมากค่ะ วันพฤหัส มีรูปกล่องนมสอง
สี่กล่องค่ะ
อ่าสี่กล่องแล้วสุดท้ายวันศุกร์ล่ะคะดื่มกี่กล่องนะ
สี่กล่อง
แปด
กล่อง
แปดกล่องเก่งมากค่ะ ซึ่งนี่นักเรียนจะเห็นว่าเขาให้ข้อมูลตรงนี้เป็นที่เป็นตารางมาให้เราเรียบร้อยใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า ถ้าสมมุติว่าเขาให้แค่ข้อมูลสำรวจของเรามาอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการสำรวจข้อมูลสีเสื้อนะคะ สีของเสื้อที่ผู้หญิงอ่ะชอบใส่กัน โดยเขาไปสำรวจผู้หญิงมาทั้งหมดสิบคน เพราะว่ามีเสื้อทั้งหมดสิบตัว เนี่ยเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะถ้าเรา มีข้อมูลตรงนี้แล้วเราต้องการที่จะมานำใส่ตาราง นี่ซึ่งเป็นตารางบันทึกข้อมูลเนี่ยเราจะทำได้อย่างไร เรามาดูกันนะคะ คุณครูก็จะเริ่มต้นจากการสร้างตารางแบบนี้ขึ้นมา โดยนักเรียนจะเห็นว่าตรงสีฟ้าเข้มตรงนี้นะคะ คุณครูเนี่ยจะเขียนชื่อของเกี่ยวกับข้อมูลที่คุณครูจะเขียนลง ซึ่งชื่อนะคะก็จะเป็นจำนวนของสีเสื้อสีต่างๆที่ผู้หญิงอ่ะชอบใส่
โอเค
อ่าแล้วตรงสีฟ้าอ่อนตรงนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเสื้อสีต่างๆ อ่าถัดไปฟ้าอ่อนช่องถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นรอยขีด และสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นจำนวน ดังนั้นนะคะ เราอ่ะก็จะมาเริ่มนำข้อมูลที่เราสำรวจตรงนี้ที่เขาให้มา นำมาใส่ในตารางตรงนี้ อ่า ซึ่งเราจะเริ่มนำข้อมูลที่สำรวจนะคะ เราอ่ะจะเริ่มจากการนำข้อมูลที่อยู่นี่บรรทัดแรกเราดูบรรทัดแรกนะ เราจะเริ่ม ใส่ข้อมูลก็คือจากซ้ายมือไปขวามือ เรามาดูตัวแรก ตัวแรกเป็นสีอะไรนะ ตรงนี้เสื้อสีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู
ชอบ
เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะนำข้อมูลที่เป็นเสื้อสีชมพูเนี่ยมาใส่ตรงนี้ก่อน นี่ตรงเสื้อสีต่างๆ เราก็จะเขียนคำว่าสีชมพูลงไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะขีด นี่รอยขีดไปหนึ่งขีด อ่า จากนั้นเรานำข้อมูลเสื้อตัวแรกใส่ลงไปแล้ว คุณครูก็จะกากบาททิ้ง เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเราอ่ะใส่ข้อมูลลงไปแล้ว ต่อไปตัวที่สอง เอ๊ตัวนี้สีอะไรนะ
เอาแล้วยังลบล่ะ
วิ่งเรียนแล้วเนี่ย
สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
ที โอ ทีมันล่ม
สีเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียนสีเหลืองลงไปตรงนี้
เขาเลย ทีโอ ที balance เวลามันวิ่งออก
แล้วก็ขีดไปหนึ่งขีด
ที โอทีมันจะ ว่า ที โอ ทีมีปัญหา
แบบนี้
เขาก็เลยติดกับที
จากนั้นคุณครูก็จะกากบาททิ้ง
โอ ที ทีร่องเร็วกว่า
แล้วต่อไปเสื้อตัวที่สามสีอะไร
ผมพอต้องแก้ได้แต่ต้อง
โอ้
คะตรงนี้
ยเขียนผิดอ่ะ
เขียว
ลบ
สีเขียวเก่งมากค่ะ
balance
นักเรียนก็จะเห็นว่าตรงช่องที่เป็นสีเสื้อสีต่างๆ
อะไรของแม่
จะยังไม่มีคำว่าสีเขียว เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียนคำว่าสีเขียวลงไป แล้วก็ขีดหนึ่งขีด อ่า แล้วก็กากบาททิ้ง ต่อไปตัวที่สี่ตรงนี้สีอะไรนะ
ชมพูค่ะ
สีชมพู เราก็จะมาดูกันในช่องตารางตรงนี้ของเราจะมีคำว่าสีชมพูแล้ว ถ้ามีแล้วเราก็แค่มาเพิ่มที่รอยขีดไปหนึ่งขีด แบบนี้
วันวัน
จากนั้นเราก็จะกาทิ้งเสื้อตัวที่ห้าก็จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะเขียนสีฟ้าลงไป แล้วก็ขีดหนึ่งขีด
ไม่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 
แบบนี้แล้วก็กาทิ้ง แล้วเราก็จะไปดูตัวถัดไปก็คือสีเขียว
สีเขียว
อ่า สีเขียวนี่เราก็จะมาขีดเพิ่มหนึ่งขีดตรงบรรทัดที่เป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็กาทิ้ง
จะ
อ่าตัวต่อไปตรงนี้ก็เป็นสีเขียวเหมือนเดิม
สีเขียว
อ่าเราก็จะขีดตรงสีเขียวเพิ่มหนึ่งขีดอ่าแล้วตัวต่อไปสีอะไรนะ
สี
เหลืองค่ะ
เหลือง
สีเหลืองเพราะฉะนั้นเราก็จะไปขีดที่รอยขีดที่เป็นสีเหลืองค่ะก็ขีดเพิ่มหนึ่งขีด
สี่
แล้วตัวต่อไปล่ะคะ สีอะไรนะ
สีชมพู
ตัวนี้ก็น่าจะผิดนะพีู่
สีชมพ เราก็จะไปขีดที่รอยขีดที่เป็นสีชมพูหนึ่งขีดแบบนี้แล้วก็กาทิ้ง
เกมห้องน้ำผู้เรียน แต่โปรแกรมมันน่าจะเป็น
แล้วสุดท้ายสีอะไรคะ
หน้าที่เท่าไหร่ครับ
มันเป็นสี่สิบ
ฟ้า
สี
สี่สิบ
ค่ะ
ฟ้า
ยี่สิบยี่สิบ
ฟ้าอ่าตอนนี้คุณครูกำลังยกตัวอย่างอยู่นะคะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ร้อยสิบสี่แล้วก็ร้อยสิบห้าค่ะ
มันเป็นมันเป็นสี่สิบสี่สิบยี่สิบแล้วก็ยี่สิบ มันเก่านะ เออนี่ทีนี้ก็ต้องปรับนี้นะ
อ่ะ
ตอนในโปรแกรมเราน่ะเป็นสามสิบสิบ
โอเคดังนั้นเรามาดูของเราต่อ
สิบสิบสิบสามสิบ สิบสิบสิบตามนี้เหรอ
ตอนนี้เราก็ได้นำข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมคะทั้งเสื้อที่ผู้หญิงชอบทั้งสิบตัวสี
อ๋อ เหรอต้องไปปรับตัว
สาธารณประโยชน์แค่สิบใช่ไหม
แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสรุป
สิบสิบต่อปีใช่ไหมสิบต่อปี
ว่า
เออ
จำนวนของสีเสื้อสีชมพูเนี่ยผู้หญิงชอบทั้งหมดกี่คน
ห้ากับห้าเหรอมันจะไปโชว์ในนั้น ไปโชว์ในปพมัธยม
โดยเราก็จะมาดูที่รอยขีดค่ะ
มันก็จะไปโชว์
มัธยมก็เป็นภาคเรียน
เอ รอยขีดมีกี่ขีดคะ
เออมันก็จะเป็นห้ากับห้า
สามค่ะ
โอ้ทีนี้
อ่าสามขีดเพราะฉะนั้น
มัธยม
ตรงจำนวนนำนี้นะคะเราก็จะเขียน
ก็อันนี้ช่องนี้เป็นยี่สิบเลย
ยี่สิบ
เลขสามลงไป
ก็
เออ
ถ้ามันเป็นสิบสิบตรงช่องนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบ
เอแล้วสีชมสีเหลืองล่ะคะต่อไปสีเหลืองมีกี่ขีดนะ
อันนี้คือมันช่องปีเนี่ยแต่มัธยมเป็นภาค
สองค่ะ
สอง
อ่า
รวมเห็นไหม
มีสองขีดเราก็จะเขียนเลขสองลงไป
อันนี้ตรงนี้มันต้องเป็นยี่สิบ
แล้วสีฟ้าล่ะคะสีเขียวล่ะคะ
ใช่ไหมพวกนี้เหมือนกันพวกนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบ หรือว่าสิบ
สิบ
ผสม
สามค่ะ
สามขีด
ยี่สิบก็ต้องเป็นสิบ
อ่าสีเขียวมีสามขีดก็เขียน
สามขีด
เออนั่นแหละผมงงเพราะผมดูพอพอที่เราออกเป็น
สามและสุดท้ายสีฟ้ามีอยู่
สิบ
สอง
สองขีด
มีอยู่สองขีดเราก็จะเขียนสองขีด
สอง
ตกปี
แบบนี้ นี่ตอนนี้เราก็จะได้ทำการ
เดี๋ยว
งั้นก็
ที่
ห้าห้า
ต้องเป็น
เรานำ
เลยห้าห้าเลย
ต้องเป็นภาคเรียนละห้ากับห้า
ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมาลงตารางเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีหน่วยมาอยู่แล้วนี่มันไม่มีหน่วยมาแสดงอยู่แล้ว
โอ้มันโชว์ด้านหลัง
จากนั้นนะคะเรามา
ฮะ
แม่
ดูแบบ
แม่ต้อง
ที่ตรง
ฝึกหัด
ทำแบบนี้อย่างนี้นะ
พอพอนี่
ดีกว่า
ด้านหลังพอพอไง
แม่
ค่ะหน้าที่ร้อยสิบสี่แล้วก็หน้าที่
นี้ก่อน
ใจเย็นนะ
ร้อยสิบห้า
แม่ก็กดอันสุดท้าย
เก่ง อันนี้คือเด็กพูดแทรกเลยใช่ไหมเนี่ย
เด็กกูแจก
ติด
แล้วค่ะ
อ่าเปิดแล้วเรามาดูคำสั่งกันดีกว่าในหน้าที่ร้อยสิบสี่กันก่อน หน้าที่ร้อยสิบสี่นะคะในข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการสำรวจข้อมูลของเพื่อนในห้องว่าชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดสิบคน ซึ่งในข้อที่หนึ่งข้อตรงนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะขออนุญาตข้ามก็คือพวกเราไม่ต้องทำข้อที่หนึ่งเพราะเนื่องจากว่าเราสอนออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วมันก็อาจจะไม่ได้นักเรียนอาจจะไม่ได้สะดวกในการแบบถามเพราะว่าถ้านักเรียนถามนั่นหมายความว่านักเรียนทุกคนต้องเปิดไมค์พร้อมกัน
อ้าว
ก็อาจจะมีการพูดที่แบบเสียงดัง
อืม
ดังนั้นนะคะเราก็จะมาทำในข้อที่สองกันแทน เรามาดูข้อที่สองค่ะ
อ่า
ไม่ได้ทำ
ข้อที่สองที่เราจะทำนะคะนี่นักเรียนจะเห็นว่าต้นกล้าเดินสำรวจรถประเภทต่างๆที่จอดในโรงเรียน
เพื่อจัดทำ
เพื่อจัดทำป้าย
ป้ายแสดง ที่จอดรถ
อ่าของ
ของโรงเรียนได้ ได้ข้อมูลดังนี้
เก่งมากค่ะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ต้นกล้านะคะเดินสำรวจรถประเภทต่างๆค่ะ ซึ่งเราก็จะนำข้อมูลตรงนี้ที่ต้นกล้าสำรวจนะคะมาลงในตารางในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้า นักเรียนดูตารางในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ ก็จะเห็นว่าจะเป็นตารางของจำนวนรถประเภทต่างๆในโรงเรียน ซึ่งก็จะมาดูที่ช่องแรกตรงนี้ช่องแรกตรงนี้นะคะจะเป็นการเติมรถประเภทต่างๆอ่าแล้วตรงนี้ล่ะอ่านว่าอะไรนะตรงนี้
ประเภท
รอยอะไรคะ
รอยขีด
รอยขีดและสุดท้ายตรงนี้ก็คือ
รอย จำนวน
จำนวน
อ่าจำนวนคันดังนั้นนะคะเราก็จะไปนำข้อมูลตรงนี้ค่ะ มาลงในตารางเลย โดยเราจะเริ่มต้นนำข้อมูลก็คือจากตรงนี้ รถจักรยานอ่าเราก็จะมาดู
ก็จะเขียนมา
เรามาดูรถประเภทต่างๆนะคะตรงนี้เราจะเขียนคำว่า จักรยานลงไปค่ะอ่าแล้วนักเรียนก็ขีดไปหนึ่งขีดแบบนี้
จักรยาน
โมแบบนี้ นี่เอง
โอเคนักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ใครเขียนเสร็จแล้วโอเคเสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้ว อ่าเมื่อกี้เราลงรถจักรยานไปแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เราก็จะขีดทิ้งเพื่อที่บ่งบอกว่าเราลงข้อมูลไปแล้วต่อไปที่เราจะลงข้อมูลถัดไปตรงนี้ก็คือรถ
ค่ะ
อะไรนะอ่านว่าอะไรนะตรงนี้
รถจักรยาน
อ่า
ยนต์
จักรยาน
จักรยานย
จักรยานยนต์
นต์ เราก็จะมาลงค่ะเรามาดูที่รถประเภทต่างๆเราจะเห็นว่ายังไม่มีคำว่าจักรยานยนต์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียนคำว่าจักรยานยนต์ลงไป แล้วก็ขีดไปหนึ่งขีดแบบนี้
ขีดทิ้ง
อ่าเสร็จแล้วคนอื่นล่ะคะเขียนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเรามาดูค่ะ เราก็ขีดรถจักรยานยนต์เมื่อกี้ออกไปแล้วต่อไปก็จะเป็นรถอะไรนะที่เราจะเก็บข้อมูลลงไปในตาราง
เก๋ง
เก่ง
อ่าก็คือเก๋ง
เก๋งเก๋งค่ะ
ดังนั้นเราก็จะเขียนคำว่าเก๋งลงไปตรงนี้ แล้วก็ขีดหนึ่งขีด
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
แล้วค่ะเสร็จหมดทุกอันแล้วค่ะ
คนเสร็จแล้ว โอเคคนที่เสร็จแล้วช่วยตอบด้วยโอเคไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ต่อไปนะคะ รถประเภทต่อไปตรงนี้ก็คือคำว่ากระบะ
บ้า
กระบะ
บะ
เก่งมากค่ะ เราก็จะเขียนกระบะลงไป แล้วก็ขีดหนึ่งขีด
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ามีคนเสร็จแล้ว
แล้วค่ะ
โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรถตู้
ตู้
ตู้ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนคำว่ารถตู้ แล้วก็ขีดหนึ่งขีด
ห้า รถตู้
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วต่อไปนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ก็จะเป็นรถเก๋งใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือเป็นประเภทก็คือคำว่าเก๋ง
เก๋ง
นักเรียนก็จะเห็นว่ามีเก๋ง
ขีด เขียนก่อน
แล้วก็เราก็แค่ไปเพิ่มหนึ่ง
ยังไม่ขีดเลยเดี๋ยวก็ลืมหรอกรถตู้
ตรงนี้เฉย
ช่องขีดขีดยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปก็คือคำว่าเก๋งเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ขีด
เก๋ง
เราก็จะไปขีดอีกหนึ่งขีดที่คำว่าเก๋งตรงนี้
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้ว
เก๋งขีดเก๋ง
คนที่เสร็จถึงเก๋งตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ขีดข้าง
จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนลองทำ
ขีดเก๋งอีกก็ขีดอีก
นี่ ลองทำข้อมูลที่เหลือตรงนี้ค่ะ
ขีด
อ่า แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยโอเคไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณครูให้เวลาทำค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นตารางทั้งหมดนี่ที่เราขีดได้รอยขีดแบบนี้
อ้าว
ตอนนี้เราขีดรอยขีดเสร็จหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
เห็นไหม เห็นไหม ขีดไม่เป็นห้า
จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูนี่ ตรงช่องที่เป็นคำว่าจำนวน
ค่ะ เจ็ด
อ่า เรามาดูซิ ช่องแรกตรงนี้นี่ก็คือคำว่าจักรยาน
นี้
จักรยานเราขีดไปทั้งหมดกี่ขีดนะ พวกเราขีดไปทั้งหมดกี่ขีดคะ
ค่ะ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนี่สิบเอ็ดขีดใช่ไหมคะ ตรงเพราะว่าตรงนี้นี่ก้อนนี้ก็คือห้าขีด ตรงนี้ก็ห้าขีดก็จะเป็นสิบขีดแล้ว แล้วก็บวกกับอีกหนึ่งขีดตรงนี้
มาสิ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิบเอ็ด แล้วต่อไปเรามาดูต่อตรงรถจักรยานยนต์ เอ๊ะ จักรยานยนต์เราขีดไปทั้งหมดกี่ขีดนะ
สิบค่ะ
เราขีดรถจักรยานยนต์นะคะ รอยขีดมีทั้งหมดสิบขีดค่ะ แล้วต่อไปรถเก๋งล่ะคะ
เก้าค่ะ
อ่ารถเก๋งเก้าขีด
เก้า
เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนตัวเลขตรงนี้ลงไปก็คือเลขเก้า ต่อไปรถกระบะ นี่กระบะมีกี่ขีด
เจ็ดเจ็ดแปด
อ่า กระบะมีเจ็ดขีด เราก็จะเขียน เลขเจ็ดลงไป
รถ รถเนี่ย
และสุดท้ายรถตู้ รถตู้มีรอยขีดทั้งหมดก็คือ
ค่ะ ห้า
ห้าขีด
ห้า
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียนเลขห้าลงไปเลยค่ะ แบบนี้
ถูก
อ่าถูกหมด ตอนนี้ทุกคนเขียนตารางตรงนี้เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วจากนั้นเรามาดูต่อนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้างล่างเขาจะมีคำถามอีกใช่ไหมคะ ก็คือเขาบอกว่าให้เราเติมคำตอบ
เขาถามว่ารถอะไรเขาไม่ได้ถาม
อ่าดังนั้นเรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง รถที่สำรวจมีทั้งหมดจุดจุดจุดคัน
จักรยาน
เอ๊ะรถที่เราสำรวจมีทั้งหมดกี่คันนะ
จุดพัน สี่สิบสองค่ะ
อ่าสี่สิบสองมีเพื่อนตอบว่าสี่สิบสองเรามาดูกันค่ะ
สี่สิบสองค่ะ
ก็คือนักเรียนก็จะนำสิบเอ็ดคันตรงนี้ใช่ไหมคะ
สี่ ค่ะ
ก็คือสิบเอ็ดบวกกับสิบ
รถ น้อยที่สุด
ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด แล้วยี่สิบเอ็ดก็จะบวกต่อกับเก้าตรงนี้
เอ็ด
ก็จะเป็น สามสิบเก่งมากค่ะแล้วสามสิบก็จะบวกกับเจ็ดก็จะเป็นเท่าไหร่คะ
เขียนใหม่
สามสิบ
สาม เจ็ด
จักรยาน
สามสิบเจ็ดเก่งมากค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็จะนำสามสิบเจ็ดมาบวกกับห้า ก็จะเป็นสี่สิบสอง
ไปไหน
นั่นแสดงว่ารถที่สำรวจนะคะ มีทั้งหมดก็คือสี่สิบสองคันค่ะ
พัน
จักรยานยนต์รถเก๋งกระ
ข้อที่สอง
บะ
รถจักรยานยนต์มีจุดจุดจุดคัน เอ๊ะรถจักรยานยนต์มีกี่คันนะที่เราทำได้
สิบพัน
มีสิบคันเก่งมากค่ะ
สิบพัน
เราก็จะเขียนเลขสิบลงไป
ยาน ยนต์
เรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สามรถเก๋งจุดจุดจุดรถกระบะอยู่จุดจุดจุดคัน ตรงนี้นะคะเขาให้เราเติมจำนวนของรถเก๋ง แล้วตรงนี้ก็จะเติมจำนวนของรถกระบะ ซึ่งเราจะมาเติมจำนวนของรถเก๋งกันก่อน
ยัง
เอ๊ะรถเก๋งเราต้องเขียนตัวเลขอะไรนะ
เก้า เกา
เลขเก้้าเก่งมากค่ะ แล้วรถกระบะล่ะคะ เอ๊ะรถรถกระบะ
เจ็ด พัน
รถกระบะมีอยู่เจ็ดคัน
เจ็ด
เราก็เขียนเลขเจ็ดลงไปเลยค่ะ ตรงรถกระบะ ข้อที่สี่รถจุดจุดจุด
จักรยาน
มีจำนวนมากที่สุด เอ๊ะรถอะไรนะมากที่สุดจำนวนของรถ
จักรยานค่ะ
รถจักรยานค่ะ
รถ เก่งมากค่ะ รถที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือรถจักรยาน เพราะว่าเราจะเห็นว่านี่ รถจักรยานมีอยู่สิบเอ็ดคัน
เลือก
ข้อที่ห้าเขาให้เราเติมรถที่มีจำนวนน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
รถ
รถ
ให้
อะไรนะ
ตู้ค่ะ
รถตู้ เพราะว่ารถตู้มีกี่คันคะ รถตู้มีอยู่กี่คันมีอยู่ห้า
ห้าค่ะ
พัน
คัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนคำว่า
ที่
เสร็จแล้วค่ะ
ตู้ลงไป โอเค
จะ
โอ้
ข้อที่หกนะคะ
หาวิธี
เขาให้เราเรียงลำดับประเภทของรถ
ผิดมา
ที่มีจำนวน
ว่ามัน
รถเนี่ยมากไปหาน้อย
มาก
อ่า เอ๊ะรถประเภทไหนนะที่มากที่สุด
ยา
จักรยาน
จักรยาน
อ่าจักรยาน
ยาน
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียนคำว่าจักรยานลงไป
แล้วก็จักรยานยนต์
อ่า แล้วก็จักรยานยนต์ จักรยานยนต์มีกี่คันคะ
สิบคันค่ะ
มีสิบคัน
ค่ะ
เอ๊ะแล้วต่อไปประเภทของรถ รถอะไรนะ ต่อจากรถจักรยานยนต์
เก่ง
รถเก๋งเก่งมากค่ะ
รถเก่งเก่ง
แล้วก็จะเขียนคำว่าเก๋งลงไป แล้วต่อจากเก๋งล่ะคะ รถอะไรนะ
รถกระบะ
รถกระบะ
กระบะค่ะ
เพราะว่ารถกระบะนี่มีอยู่เจ็ด แล้วต่อจากกระบะล่ะคะ รถสุดท้ายที่น้อยที่สุดเลย
รถตู้
ก็คือรถตู้เก่งมากค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะเขียนลงไปเลย
แล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค งั้นคุณครูไปต่อข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะคะ
บอกว่าคำตอบหลากหลาย
ใช่ ข้อที่เจ็ดมีหลายมีได้หลายคำตอบก็คือเขาถามว่าถ้ามีพื้นที่ในการจอดรถจำกัดจะเลือกพื้นที่ที่มากที่สุดให้รถจุดๆๆจอด เพราะอะไรอ่าอย่างเช่นคุณครูเนี่ยอาจจะเติมรถตู้ คุณครูจะให้รถตู้จอด เพราะว่ารถตู้มีขนาดใหญ่ที่สุด ดังนั้นนะคะ ในข้อที่เจ็ดนักเรียนก็สามารถตอบในแบบที่ตัวเองอยากตอบได้เลย แล้วก็บอกเหตุผลที่นักเรียนเลือกรถประเภทนั้นด้วย